เราคงเคยผ่านหูผ่านตากับการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผ่านโทรทัศน์ช่องดาวเทียม เคเบิลทีวี วิทยุชุมชนที่บอกว่า คุณผู้ชมจะเชื่อไหมคะ เหตุผลที่เราไม่ควรเชื่อมีคำตอบรออยู่ค่ะ
หากไม่อยากถูกหลอกจากโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้มีวิธีการง่ายๆค่ะ หนึ่ง มองหาเลขสารบบอาหาร สิบสาม หลักในกรอบเครื่องหมาย ORYOR บนฉลากผลิตภัณฑ์ สอง เปรียบเทียบข้อมูลโฆษณากับข้อมูลบนฉลากที่ได้รับอนุญาต หากไม่ตรงกันอย่าเชื่อและไม่ควรซื้อ สาม อย่าเชื่อการโฆษณาโอ้อวดลดความอ้วนหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายหรือรักษาโรค ถึงแม้ว่าจะมีการอ้างว่าได้รับการรับรองจาก ORYOR ก็ตาม เพราะว่า ORYOR ไม่เคยอนุญาตให้โฆษณาในลักษณะนี้
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นเพียงผลิตภัณฑ์ที่ใช้รับประทานนอกเหนือจากการทานอาหารปกติไม่ใช่ยา จึงรักษาโรคและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายไม่ได้ค่ะ